กราบสวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีกรมราชองครักษ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับรูปหล่อองค์ลอยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีทั้งรุ่น1ทั้งรุ่น2นะครับเพื่อนๆเรามาดูองค์แรกกันเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับอันนี้คือรุ่นแรกนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือรุ่น2นะครับเพื่อนๆหน้าตาคล้ายคลึงกันมากนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับอยู่ที่ทรงผมนะครับจะไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่รุ่น2นะครับนี่รุ่น1นะครับเพื่อนๆแล้วเรามาดูด้านหลังนะครับมีความแตกต่างด้านหลังนะครับ ด้านหลังรุ่นแรกนะครับจะเขียนว่ากรมราชองครักษ์นะครับพ.ศ. 2516นะครับมีเลข number แบบนี้นะครับเพื่อนๆรุ่นแรกนี่ราคาหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆแล้วเรามาดูรุ่น2นะครับ รุ่น2หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะไม่เขียนกรมราชองครักษ์นะครับจะเป็นเลข number อย่างนี้และอักษรย่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับ สองรุ่นนี้คล้ายคลึงกันมากนะครับแต่รุ่นที่แพงนะครับคือรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนี่ผมรับซื้อราคาหลักหมื่นนะครับสวยๆนะครับ นี่คือรุ่น2นะครับรุ่น2นี่หลักพันนะครับหลักพันปลายๆนะครับเพื่อนๆ หน้าตาคล้ายคลึงมากนะครับ นี่ผมจะให้เพื่อนๆดูทีครับนี่คือด้านหน้านะครับขวามือผมเนี่ย รุ่นแรกนะครับซ้ายมือผมเนี่ยคือรุ่น2นะครับ แล้วเรามาดูอีกทีนะครับข้อสังเกตอีกทีนะครับ นี่ ทรงผมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่รุ่น1นะครับ นี่ทรงผมรุ่น2นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับหน้าตาคล้ายคลึงกันมากนะครับแล้วมาดูด้านหลังอีกทีนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับด้านหลังจะเขียนว่ากรมราชองครักษ์นะครับพ.ศ. 2516นะครับมีเลข run number แบบนี้ครับนี่คือรุ่นแรกนะครับ รับซื้อหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับนี่คือรุ่น2นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วมาดูด้านหลังอีกทีนะครับ ด้านหลังจะเป็นอักษรย่อแบบนี้นะครับ เป็นเลข run number แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับนำเสนอได้นะครับยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ